สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมนะ พบกับผมนะครับ ช่องสายมั่ว ชาแนล คือเก่าแล้วครับผม ครับผม มื้อนี้ก็มาในเมนูง่ายๆครับผม อันนี้จ้ำแจ่วบองครับผม แจ่วบอง แจ่วบอง อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ แล้วก็หมกไข่ปลาครับ แล้วก็ผักหอมผักหยังนะครับผม แค่นี้นะครับ นี่แหละครับผม วิถีชีวิตแบบอีสานครับผม อีสานอินดี้ครับผม อินดี้ อินดี้ สวยก่อนเลยคำแรก โอ้โห
บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ ฝันสูงหลาย มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ ฮอดยามเฮ็ดนา บักเคน บักอาร์ต บักเซียงพิน กับบักแฟนตา มันก็ซ่อยกันลงไฮ่ลงนา เฮ็ดนาซ่อยกัน
ครับผม
ก็พอมีกันอยู่ส่ำนี้
ใต้ต้นมะแข้งครับ
ผู้บ่าวไทบ้านอีหลีแต่ละคน
อันนี้เป็นหน่อไม้ครับผม โอ้ ไข่ครับ อันนี้เป็นไข่ปลาสดๆเลยนะครับผม โอ้ย หม่องใดสำบายเท่าบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง ตั้งแต่ไปเฮ็ดงานชลบุรีนี่ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงไทยนี่ครับ คิดฮอดบ้านซุมื้อครับผมพี่น้อง พอมาอยู่บ้านก็เลยว่าสิมาเฮ็ดแบบอีสานอีสานนะครับ อยู่แบบธรรมชาติ อ๋อ อันนี้หมากแข้งครับพี่น้อง พี่น้อง ต้นหมากแข้ง พี่น้องเคยกินบ่ครับหมากแข้ง เบิ่งครับ ไข่ปลาเน้นๆ โอ้ ฮ้อน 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 ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนแฮง โอ้ ขี้โป้ออกครับ ฮ้อน คันคายพร้อม ฝากเป็นกำลังใจให้คนภาคอีสานเฮาด้วยครับผม ไปเฮ็ดงานชลบุรีกะ เฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงไทยกะ สู้ๆ ครับผม อย่าลืมมันตำแจ่วบองบ้านเฮาด้วยครับผม แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี โอ้ มาฮอดบ้าน คำใหญ่เลย ดีๆ ครับ ดี <coughs> บรรยากาศมันได้ครับ บรรยากาศดีมาก เบิ่งไง <coughs> มันไปอยู่พุ้นเนี่ย คิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดตำแจ่วบองนะครับ ลวกผักตำแจ่ว ลวกหน่อมองหน่อไม้นี่ครับผม บาง ตอนนี้บรรยากาศ ฝนตกทุกมื้อครับผมภาคอีสานเราอุดรนะครับผมฝนตกทุกมื้อ อ๋อ <coughs> บ่สะใจพี่น้อง โอ้ เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ฮ้อนฮ้อน <coughs> คำแน่จากแค้น มา เอาคำสุดท้ายมาเลยเอา เอาสิกินในเบิ้งให้มาแข้งเพื่อบ่เคยกิน <coughs> ใช่แล้วครับ <coughs> มันเป็นหื้นๆครับ บ่ไหว เอาครับผม โอเคครับผมพี่น้อง คลิปนี้เอาฝากไปครับนี้ครับผม บ่ไหวแล้ว เผ็ด คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ